เลือดจะหมดตัวห้าวจัด
ไปลองได้เลยครับไปลองได้เลยครับ
ได้ครับ
ระดับพี่คิวทั้งที
เอา
เอา
เป็นเหี้ยอะไร โอเค เยี่ยมหน่อยนะแป๊บนึงครับโอ้โหเย็ดเท่หล่อ
สวยครับเฮีย ยาวเฮียยาวอย่างนี้ยาว
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
หนูสนใจขึ้นไปกับเฮียพี่ไหม เอา
เดี๋ยวประสบประสบคืออะไรเนี่ย
เอา
พี่ฮิว
เขาเป็นอะไรเนี่ย
เอา
ไม่ให้ยุ่งกับพี่อะเขาบอก
เอาไม่ไปเว้ยพี่
อะไรนะ ไม่คุณผู้หญิงคุณชื่อผักเหรอ
พี่เอ้ยผมลืมไปรถคันนี้ห้ามครับผู้หญิงขึ้นนะพี่
อย่านะ
ผมลืมผมเพิ่งนึกได้
อย่านะ
ได้
ผมเพิ่ง
อย่านะ
ได้ได้
นึกได้ผมเพิ่งนึกได้ลืมไปเห็นหน้าพี่ปืนนึกได้เลย
ได้ได้ไม่เป็นไร ทำไมถ้าผู้หญิงขึ้นวะรถอะ ไม่พี่ไม่ได้เอาขึ้นพี่ไม่ได้เอาขึ้นอยู่แล้วพี่คุยได้เฉย
อย่าครับ อย่าอย่าพี่คันนี้คันนี้ไม่ได้พี่ เขาคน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 เจ้าของรถจะซวยคนไม่เก็ตจะซวย
อ๋อโอเค นั่นแหละอันนี้คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อผัก
นามสกุล
เน่า
รวมกันเป็น อะไรนะไม่ได้ยินเลย
น้องผักเน่าครับ
ดีนะผมเห็นหน้าพี่ก่อนพี่เปิดไอพี่พี่ปนเอง
เออ เออ พี่ลีนก็จะนัวอย่างเดียวเลย
อันนี้ ลิ้นลิ้นเป็นอะไรคะ
ฮะ
อ่า
ลิ้น ลิ้นสองแฉกครับ
ส่งเช
แล้วพี่ลีนพี่จะนัวอย่างเดียวเลยไง
อ่ะไม่ใช่พี่ลีนครับผมคิวครับ
ครบได้ครับครบได้
อ๋อพี่โอ้ยพี่ใหม่ได้ไหม
ครับผม อ่ะไม่ใช่ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้เลยนี่
โอ้เอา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 
<laughs> เอา
ไม่ไม่ปืนกูบอกมานี่ก่อน ประเด็นนั้นน่ะ คือเขาอะ นั่นแหละเป็นประเด็นกับกูอยู่ตอนเนี้ย กูจะโดนเอาตอนเนี้ย
<laughs>
เอางี้คือมึงเข้าไปพูดใช่ไหมแล้วแบบถ้าเขาถามนู่นถามนี่แบบกู บอกกูไม่ไม่ยุ่งผู้หญิงมึงก็ทำเป็นทรงแบบว่ามึงก็พูดมาว่า โอ้พี่คิวมานี่ไม่ยุ่งหญิงนะพี่นี่โอเคอะโอเค รู้มือรู้มืออะ
อันนี้อันนี้แสดงการละครเหรออ่ะคือคือ
ไม่ก็เตรียมไว้ก่อน
อีกคนนั้นคืออะไรประเด็นของพี่ใช่ไหม
อืม
ประเด็นของพี่ที่พี่มาที่นี่
ไม่รู้กูไม่รู้บางไงเนี่ย
<laughs> เอามาไอตัวมามา
อะ
ในการละครเดี๋ยว
โอเคพี่
<coughs> ไม่หรอกไม่มีอะไรหรอกจริงๆอ่ะเอ้ยอันนี้น้องผักเหรอครับชื่อผักใช่ไหมผมคุ้นมากเลยอะ
อ๋อค่ะ
เพิ่งมาใหม่เหรอครับอันนี้
ใช่ค่ะมาใหม่
อ๋อ ดีนะดีดีดี
พี่คิวเห็นมาแป๊บเดียว อี พี แซงผมแล้วนะฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ
ไอ้นะครับ รออะไรน้องชายมันก็ฟาร์มแหละมามันก็ฟาร์มบ้างปกติหาเงินด้วย
โอ้ พี่ฟาร์มอย่างเดียวเลยไม่ก็เบื่อแย่ดีอยู่คนเดียว
เออ
เห็นอยู่คนเดียวตลอดเลย
รออะไรครับ ไม่ก็คือพี่จริงๆอะพี่มีแบบ ต้องพูดว่าพี่อะมีหวานใจอยู่แล้ว เพราะมีจริงๆมันมีผู้หญิงมาจะมาขึ้นรถด้วยมาอะไรมาฟาร์มด้วยมันก็จะว่าแต่แบบพี่ก็ปฏิเสธหมด
โอ้โห อ่าอ่าอ่า เฮ้ยมันอันนี้น่าสรรเสริญนะสวยคนแบบเนี้ย
อืมคนแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ดีและจริงใจนะ
ใช่ใช่เขารักครอบครัว
อืมนั่นแหละ
เรื่องผู้หญิงผู้หญิงนี่ไม่ยุ่งเลยนะ
พี่เชื่อไหม
คนแบบนี้นี่หายากนะสวย
หล่ออะไรครับ
ใช่แบบว่าผู้หญิงเดินเข้าใกล้เดินลองห่าง
ไม่พี่จะ
อืม
เพื่อการให้เกียรติอ่ะถูกพูดกันตรงๆโอเคพี่
อืม อ่าไม่ต้องมึงไม่ต้องพูดเยอะขนาดนั้นหรอกเฮ้ยเอาจริง ไม่แต่คนนี้ก็น่ารักเอาจริงนะ
อืมอืม
พูดถึงไม่คนนี้น่า
อ้าว
เอออ่ะฮะ
รักไงพูดถึง
โอเคคนเดียวเนาะแค่คนพิเศษเนาะ
ใช่คนนี้ไม่รู้มีความรู้สึกแปลกๆอะ ใช่ไหมคุณมีความรู้สึกว่าผมหล่อบ้างปะ
ไม่ค่ะ รู้สึกไม่น่าคบ
ลองมองเข้าไปในดวงตาพี่คิวดิมีแต่ความจริงใจที่พูดออกมา
อ่ะลองดูดีๆดิลองดูดี
ตาเจ้าเล่ห์มากค่ะ
เห็นไหม นั่น
โอ้
ผมว่า
ๆไม่เอางี้ถ้าผมอ่ะผม
ที่อากาศไม่ค่อยดีนะผมว่าหมอกมันลงเว้ยมันเลยมองไม่ค่อยชัดพี่พี่คิว
ผมเห็นด้วยครับ
จริงๆผมว่าต้องไปรอประมาณช่วงเช้าๆอ่ะผมไม่ค่อยมีครับ
นั่นแหละครับ คือพอผมมองคุณผมก็นึกถึงหวานใจผมจริงนะ คนที่ผมรักแล้วก็เป็นห่วงเสมอครับแล้วก็อยากจะเทค
ใครคะ
เขาชื่อโรเซ่ครับ
อืม แล้วไม่ไปอยู่กับแฟนเหรอคะ
อ่าเพราะว่ามันตอนนี้ผมบินมาต่างประเทศน่ะ ไม่อยากให้เขามาลำบากด้วยครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อเขาเขาไม่ได้อยู่นี่เหรอ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
น่าสงสารเขาเนาะ
ครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมว่าตอนเพราะว่าที่นู่นมันอ่าตอนนี้เขา maintenance นะครับ ประเทศเขาข้ามเข้าอยู่ตอนนี้เลยบินกลับเข้าไปไม่ได้
ตมไม่ให้ผ่านนะครับพี่
ใช่ตมยังปิดอยู่ตอนนี้ ถ้ากลับไม่ได้ผมก็รีบกลับไปแล้วครับกลับไปฮะ
ติดคดีหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ติดคดีหรือเปล่า
คดีอะไรครับ สวัสดีครับจันทร์อังคารศูนย์หนึ่งครับ
อาจจะแบบ ทำตัวหื่นกามโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ให้เข้าประเทศ
ไม่น่ามีครับ ที่นั่นนี่น่าชอบครับแบบนั้นเอาจริง
หรือแบบเก่งลับหลังหรือเปล่า
โอ้ เก่งรับหลังคืออะไรครับ
ไม่รู้ค่ะเผื่อแบบติดอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ให้เข้า
อืมไม่มีครับไม่มีไม่มีนั่นแหละ เพราะกลิ่นคุณนี่ก็ถ้าเอาจริงๆเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ไม่คือผมดมเพราะว่ามันกลิ่นคล้ายๆโรเซ่ครับ
อะไรอ่ะ
กลิ่นคุณอะ
พี่ดูดิเขาโรคจิตปะ
ขำฟรีเลยขำฟรีเลยสองตัวนี้ขำฟรี
ผมว่าน่าจะเป็นคนดีนะพี่
อ่า
พี่คิวอยู่มาเนี่ยผมไม่เคยเห็นพี่พูดชื่อผู้หญิงคนไหนเลย
รออะไรใช่แต่โรเซ่แหละเขาเป็นคนเดียวที่
พูดอยู่ชื่อคนเดียว
รออะไรครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะเนี่ย
ไอ้สวยเองว่าปะ
ผมเหรอครับ ผมเหรอ
อืม
คิวครับคิว คิวรีครับ
ชื่อไม่เป็นมงคลเลยค่ะ
อ่ะทำไมอะครับ เป็นมงคลนี่ต้องยังไงอะ
เนี่ยชื่อเหมือนพี่คนเนี้ย
ชื่ออะไรมึงชื่ออะไรนะ
ประสบอุบัติเหตุ
อ้าว
อ๋อครับ
อืมเขาชอบฮาพี่เขาชอบฮาพี่เปลี่ยนชื่อเลยอ่ะ
ชื่อผมว่ามงคลนะพี่เปิด
อ่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสวย
อืม
โอ้โห
นามสกุล
ดีนะแต่ละคนที่บอกว่ามงคลเนี่ยไอ้นี่ก็ประสบอุบัติเหตุขอดูบัตรได้ไหมชื่อนี้จริงปะเนี่ย
แล้วมึง
โอ้โหประสบอุบัติเหตุ
ไม่พี่เปลี่ยนชื่อเป็นมงคลเมเจอร์ไหมล่ะ
โอ้โห ประสบอุบัติเหตุไอ้ขอดูชื่อเราหน่อยสิสวยดูบัตรหน่อยสิ
อะไรครับผม
ดูบัตรหน่อยสิ
นะครับเมื่อกี้วอลเสียงดังคอยเคลียร์เนี่ย
ขอขอดูบัตรอีกทีได้ของเราอะ
ผมเออในนี้มันเขียนว่าสวยแล้วไงครับพี่เนี่ยครับ
ใช่ อืม ดีๆทั้งนั้นนะดีๆทั้งนั้นเลยเนาะอันนี้อันนี้คือชื่อที่มงคลถูกไหมที่คุณบอกซวยแล้วไงแล้วก็
ใช่ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุอ่าโอเคครับ
ชื่อคุณไม่เป็นมงคลเลยค่ะ
ครับผม
ดูแล้วน่าจะมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายเยอะมาก
อืมไม่มีอะ
ไม่อ่าถ้าพูดตรงๆถ้าพูดตรงๆนะอันนี้ผมไม่โกหกหรือว่าอะไรเลยอันนี้พูดตรงๆก็คือถ้าอันนี้ก็คือพูดตรงๆเลยก็คือแบบจริงๆแล้ว มันมีไหมอะครับมันมีครับแต่ว่าผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวและไม่ได้ข้องแวะ ต้องบอกว่าถ้าเข้ามาเพราะด้วย นะครับว่าผมอะไร หน้าตาเรื่องเสียงผมเรื่องหน้าตาเรื่อง ฐานะอะไรต่าง
เสียงแก่ๆแบบเนี้ยนะ
ๆอ่าต้องบอกว่าเป็นเสียงอ่ะปึ๊ดพูดไปดิเสียงแบบนี้เขาเรียกว่าเสียงอะไรไม่ใช่เสียงแก่นะ
เขาเรียกว่าเสียงดูมีความน่าเชื่อถือครับ
เออ
เป็นที่เคารพรัก
อ่า
สาวๆเขามักจะเข้ามาแต่
เป็นเสียงที่โน้มน้าวอะครับ
แต่แต่ตั้งแต่พี่คิว landing ลงมาเนี่ยผมแอบตามอยู่นะอยู่คนเดียวตลอด
อืม
อันนี้ตามจริงหรือเปล่าคะ
ตามจริงครับจังหวะเติมน้ำมันคอตกอ่ะแบบโอ้โหไม่มีใครคุยด้วยเลยคอตก
อันนี้ตามหรือเปล่าเนี่ย
ผมเห็นคอเขาตกอยู่
อืม เวลาผมไปเก็บผักอย่างนี้อ่ะเวลาผมไปเก็บผัก
อืม
ก็
เก็บ
ก็ไม่แปลกใจค่ะเพราะว่าลิ้นสองแฉกแบบนี้
โอ้โห
อ้าวผมไม่ได้พูดนะครับพี่ปืนเป็นคนพูดพี่ปืนเป็นคนพูดนะครับ
ก็อยู่ด้วยกันได้
ไม่ใช่ เป็นแผลเฉย
<coughs> อ่าพูดขนาดนั้นก็ไม่ได้น้องผมไม่มีแบบกลับคำไม่มีแบบพูดโกหกอยู่แล้วครับเห็นอะไรก็พูดตามนั้น
ๆถูกครับ
ใช่ไหมครับประสบถามประสบอุบัติเหตุก็ได้ครับ
เขาบอกว่าพี่เอาเขาไปห้าหมื่นนะ
ไม่ผมให้ด้วยใจ
มันก็ อ่า มันก็เงินตั้งตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ เห็นเป็นผู้เล่นใหม่
หนูหนูก็ใหม่นะคะพี่ไม่ให้หน่อยเหรอ
แต่ประสบก็เห็นว่าพี่อ่ะ ทำงานถูกไหมประสบ
เลขอะไร ใช่พี่ทำงานตลอด
เออ
หนูสองหกสองค่ะ
ประสบอย่าไปให้เลย ทำตัวแปลกๆเงี้ย นี่ไม่ได้เป็นผู้มิจฉาชีพ
อื้อหือ
อะไรเป็นอะไรมีอาการอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยประสบ
ไว้มีโอกาสหนูจะเนรคุณนะคะ
ให้ให้เป็นสองหมื่นพี่
นั่นแหละครับเพราะว่านั่นแหละถ้าคุณจะมองผมเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าผู้หญิงเยอะก็อย่างที่ผมบอกครับไม่มีเข้ามาแต่ว่าผมไม่ ไม่เข้าหาครับ มีเข้ามาแต่ผมไม่เข้าหา
อ๋อดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
ครับผม
แฟนแฟนคงภูมิใจ
ครับ ภูมิใจแน่นอน เสียดายนะ ถ้าผมเลือกได้ผมแบบเป็นคุณแน่นอนครับคุณผัก
ทำไมคะ
เพราะดูจากน้ำเสียงแล้วไม่น่ารักเหมือนแฟนผมเลยครับโรเซ่ทั้งความน่ารักความน่าเอ็นดูแต่คุณนี่มีแต่ความแบบ
มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่อยากพูดนะครับ เอาเป็นว่าคุณอ่ะ ทั้งแบบว่าดุร้ายแล้วก็ คือไม่
ไม่ได้ดุแค่เสียงนะคะ
อะไรครับ
อย่างอื่นก็ดุ
โอ้โห
หมัดดุครับหมัดดุ
หมัดเหรอครับอาวุธอะไรเงี้ย
ก็นิดหน่อยค่ะ
มีให้ดูไหมครับ
มันต้องไปดูสองคนค่ะ
อ่ะทุกคนรอนี่ก่อน
ได้ครับพี่
เฮ้ย พี่ไม่
มาสิคุณมาสิมา
พี่ไม่บอก
มาคุณเดินมาเนี่ยมา
ไปไหนคะ
ไม่ได้
ตรงเนี้ยมาคุณมาตรงเนี้ย มา ไหนได้ลองดูซิว่าดุอย่างที่บอก รู้จุดอ่อน ไหนครับ ไหนล่ะ
อะไรคะ
ที่คุณบอกว่าดุอะต้องอยู่กันสองคน
อยากดูอะไรคะ
อ้าวก็คุณบอกอะไรดุอะครับอยากเห็นครับ
พูดได้เหรอ
อ้าว ก็อยู่กันแค่นี้ถูกไหม
เอาแบบ feel ไหนดีคะ
ไม่ก็แล้วแต่คุณเลยคุณที่คุณคิดว่าแบบว่า อะไรดุอะครับหึ
มันมันมีให้เลือกอะค่ะอยากได้
มีมีอะไรบ้างอะมีอะไรเลือกบ้างครับ
feel ไหน มีแบบ feel แฟน
อือหือ
feel แม่
อือหือ
เอาดูแบบไหนดีคะ
feel แฟร์แล้วครับ
feel แฟนเหรอ
ครับผม
โหทำตัวแบบนี้
อะไรนะ
สมเพชมาก เสียงก็แก่ มันหน้ามากนะ กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นๆอะ รีบกลับบ้านเป็นปะ ทำตัวแบบนี้ฟาร์มบ้างหรือเปล่า มีแต่ของคนอื่นเขากินอะ ไปถ่ายเขามาตั้งห้าหมื่น เอาไปทำอะไร
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนครับอันนี้อ่ะขอ feel แม่ดีกว่าผมว่า feel แม่นะ
feel แม่เหรอ
ครับผม
งานการทำไมไม่รู้จักทำ ฮะ สันหลังยาวแล้วเนี่ย เคยทำบ้างไหมงานอะ วันวันทำอะไร ลูกข้างบ้านเขาดีกว่านี้ตั้งเยอะ
นึกว่าหมดแล้วแม่งยังไม่หมดอีกอ่ะ <coughs> อ่ะหมดแล้วเนาะ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นึกว่ามีแบบว่าท่วงท่านู่นนี่นั่นแบบไม่ถ่าย TikTok ครับคุณมาถ่าย TikTok ผมไหมล่ะ ผมจะเอาไปลุ้นอาวุธครับ
คืออะไรคะ
อ่ามันมีให้ส่ง TikTok ครับ เต้นด้วยกันไหมครับ
แล้วแล้วเราจะได้อะไรจากอันนี้คะ
จะได้ของไปทำอาวุธครับเราไปเต้นกับน้องๆด้วยเด้อห้าคน อันนี้คือแค่นี้เหรอครับอันนี้ไม่ได้มีแบบที่ผมจินตนาการไว้นี่ เปิดเพลงรอนะ
อ๋อเรา เราเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ
ไว้สนิทกันค่อยเยอะกว่านี้
ไม่แต่ผมต้องบอกไม่แต่ผมต้องบอกคุณก่อนนะว่าผมมีอยู่แล้วอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ
อันนี้คือยังไม่สนิทกันนะคะ มีอะไรคะ
แฟนครับผมมีอยู่แล้ว
อ๋อเราก็ไม่เอาคุณมาเป็นแฟนหรอกค่ะไม่ต้องห่วง
หวานใจ